สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนโชค รถแห่ งานเข้าปล่อยเพลงใหม่แต่โดนชาวโซเชียลสงสัยก๊อปทำนองเพลงคนอื่นหลังจากที่ก่อนหน้านี้นัท จุฑารัตน์เมียของโชค รถแห่หรือโชค โชคมงคลได้ออกมาประกาศว่ากำลังทำเพลงใหม่ให้กับโชคไว้ร้องโดยเอาแฮชแท็กมีเมียเมื่อพร้อมเมื่อครั้งที่เกิดประเด็นระหว่างบอลเชิญยิ้มและโชค รถแห่มาเป็นชื่อเพลงล่าสุดเพลงมีเมียเมื่อพร้อมของโชค รถแห่ได้เลิกปล่อยเพลงและ MV มาให้แฟนๆได้ฟังกันแล้วซึ่งหลังจากที่แฟนๆได้ฟังเพลงดังกล่าวไปก็เข้ามาคอมเมนต์ทั้งให้กำลังใจและชมว่าเพลงสนุกบางก็บอกว่าเพลงยังไม่ติดหูต้องพยายามเพิ่มขึ้นอีกเดี๋ยวก็เก่งและอวยพรให้เพลงของโชคมียอดวิว100ล้านวิวอีกด้วยแต่ก็มีบางคอมเมนต์ที่แอบสงสัยว่าเพลงมีเมียเมื่อพร้อมของโชคมีทำนองดนตรีคุ้นๆว่าเพราะมากค่ะฟังไปทำนองดนตรีคล้ายๆเพลงโสดแล้วนะของเจนนี่เลยค่ะก๊อปทำนองคนอื่นเก่งเนอะทำนองเพลงก๊อปเพลงรักเติมโปรมาเลยทำนองคล้ายๆเพลงอะไรไม่รู้นึกไม่ออกเป็นต้นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ